ด่วนอัปเดตฝนกรกฎาคม สิงหาคม กันยายน และตุลาคม เดือนไหนฝนจะทิ้งช่วงอีกพยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัยพยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรรุ่งพลาชัยทาง Facebook ประจำวันพฤหัสบดีที่ 19 มิถุนายน ในช่วงเที่ยง ซึ่งในวันนี้อันจะพามาดูและติดตาม พื้นที่เสี่ยงฝนในช่วงนี้ รวมถึงแนวโน้มฝน ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม จนถึงเดือนตุลาคมจะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ตั้งแต่ 15 มิถุนายนที่ผ่านมาแล้วนะครับในด้านของปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝน ก็ยังคงมีตกแต่ลดลงบ้างนะครับ อาจจะมีบางพื้นที่โดยส่วนใหญ่แล้ว ก็จะเน้นบริเวณพื้นที่ภาคเหนือรวมถึงภาคอีสานนะครับ โดยเฉพาะทางตอนบนๆหน่อย ส่วนพื้นที่ภาคกลางโดยเฉพาะทางตอนล่าง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑล และฝั่งตะวันตกของภาคกลาง รวมถึงภาคใต้ ก็มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา จากในด้านของอิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ แต่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ได้อ่อนกำลังลง ดังนั้นก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ แต่ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนลดลงนะครับ ลดลงในที่นี้ก็ใช่ว่าจะไม่มีฝนเข้ามานะครับ ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนลดลง แต่ก็ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองบางพื้นที่ เราดูในด้านของปริมาณฝนรายวัน ที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้เอามาให้รับชมกันนะครับ ซึ่งแอดมินได้นำมาให้รับชมกันนะครับ 15 มิถุนายนยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองบางพื้นที่ 16 มิถุนายนฝนเริ่มลดลงนะครับ ดูจากแผนภาพ และ 17 มิถุนายนฝนลดลงอีกนะครับ แต่บางพื้นที่ก็มีฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มขึ้น แต่โดยส่วนใหญ่แล้วปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนยังน้อยอยู่นะครับ เพราะอะไร เพราะเนื่องจากในช่วงนี้ในด้านของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่ปกคลุมบริเวณทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทย จึงยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองบางพื้นที่นะครับ แต่ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนลดลง ซึ่งการกระจายตัวของฝนมากกว่าพื้นที่อื่น ก็จะเน้นบริเวณพื้นที่ภาคเหนือรวมถึงภาคอีสานทางตอนบนนะครับ ส่วนคลื่นลมทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย ขอให้เดินเรือด้วยความระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนกันนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะพามาดูในด้านของการคาดการณ์พยากรณ์ฝนโดยรวม ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม จนถึงเดือนตุลาคม 2568 ซึ่งแอดมินขออนุญาตหยิบยกเอาในด้านของโมเดลการคาดการณ์ฝนจากแอดมินกลุ่มเตือนภัยสภาพอากาศมาฝากกันนะครับ ซึ่งสีที่ทุกท่านเห็นกันในขณะนี้ เป็นสีที่แสดงถึงปริมาณและการกระจายตัวของฝนนะครับ ซึ่งสีเขียวเข้ม จะเป็นปริมาณฝนที่ตกหนักที่สุดนะครับ สีเขียวจางลงเรื่อยๆ ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนค่อยๆลดลงเรื่อยๆนะครับ ส่วนสีเหลือง สีเหลืองอ่อน ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝน น้อยนะครับ สีเหลืองอ่อนจนถึงในด้านของสีน้ำตาลเข้ม สีน้ำตาลเข้มก็เป็นปริมาณฝนที่น้อยมากๆเลยนะครับ ส่วนสีขาวก็จะมีฝนปกตินะครับ แต่ฝนจะน้อยหน่อยกว่าบริเวณพื้นที่สีเขียวเข้มนะครับ ดังนั้นสีเขียวที่เราเห็นนะครับ โดยเฉพาะสีเขียวตั้งแต่เข้มจนถึงจางนะครับ จะเน้นบริเวณพื้นที่ไม่กี่จังหวัดนะครับ 7 จังหวัด ฝั่งตะวันออกของอีสาน ก็จะมีบริเวณอุบลราชธานี ศรีสะเกษ อำนาจเจริญ ยโสธร มุกดาหาร กาฬสินธุ์ฝั่งตะวันออกนะครับ ร้อยเอ็ด รวมถึงสุรินทร์ ก็จะเป็นบริเวณพื้นที่ที่จะมีปริมาณฝนมากหน่อยนะครับ ในเดือนกรกฎาคม ส่วนฝั่งตะวันตกก็จะมีจังหวัดตาก กาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง สุราษฎร์ธานีฝั่งตะวันตก พังงา ภูเก็ต รวมถึงบริเวณพื้นที่จังหวัดกระบี่นะครับ ส่วนปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนในรายจังหวัด ที่คาดว่าจะมีปริมาณฝนน้อยลงอีกนะครับ โดยเฉพาะบริเวณแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา ลำปาง น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ อุดรธานี เลย หนองบัวลำพู และหนองคายนะครับ ก็เป็นบางจุดบางพื้นที่ตามแถบสีที่แอดมินได้เอามาให้ไล่เรียงกันให้ดูกันนะครับ ส่วนในเดือนสิงหาคมนะครับ บริเวณพื้นที่ภาคใต้ ฝนก็ยังคงน้อยอยู่นะครับ จะเป็นสีเหลือง สีเหลืองอ่อนจางๆ รวมถึงภาคตะวันออก ส่วนฝนเพิ่มมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่จังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี ขอนแก่น สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มหาสารคาม มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีนะครับ เป็นบริเวณพื้นที่ที่คาดการณ์ปริมาณฝนที่จะเพิ่มขึ้นอีกนะครับ สิงหาคม ส่วนในเดือนกันยายนนะครับ ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝน มีการกระจายตัวเพิ่มมากขึ้นนะครับ นอกจากอีสานฝั่งตะวันออกแล้ว ก็จะกระจายตัวทั้งภาคเหนืออีสานกลางตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคใต้ทางตอนบนนะครับ ยกเว้นในบางจังหวัดที่ฝนน้อยกว่าพื้นที่อื่นๆหน่อยนะครับ เล็กน้อย บริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน ตาก บุรีรัมย์ สระแก้ว สุรินทร์ ศรีสะเกษ รวมถึงอุบลราชธานีก็เป็นฝั่งล่างนะครับ สุราษฎร์ธานี พังงา กระบี่ นครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง สตูล สงขลา รวมถึงปัตตานีนะครับ บางพื้นที่ก็มีตก แต่บางพื้นที่ก็ไม่มีตก ส่วนพื้นที่ฝนน้อยจริงๆ ก็จะเป็นบริเวณยะลาและนราธิวาสนะครับ ส่วนเดือนตุลาคมนะครับ เราจะเห็นได้จากในด้านของแผนภาพในขณะนี้ บริเวณพื้นที่ภาคเหนืออีสานโดยเฉพาะทางตอนบน ปริมาณและการกระจายตัวของฝนเริ่มลดลงแล้วนะครับ เนื่องจากในตอนเช้าก็จะมีอากาศเริ่มเย็นๆเข้ามาแล้วนะตั้งแต่ในช่วงครึ่งหลังของเดือนตุลาคมเข้ามานะครับ และฝนค่อยๆลดหลั่นลงตามลำดับนะครับ ก็ยังคงมีตก แต่โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเน้นบริเวณพื้นที่ฝั่งล่างๆนะครับ ตั้งแต่แพร่ สุโขทัย ตาก อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เลย หนองบัวลำพู อุดรธานีฝั่งล่าง สกลนครฝั่งล่าง นครพนม ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ชัยภูมิ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ตาก สุโขทัย พิษณุโลก เพชรบูรณ์ กำแพงเพชร พิจิตร นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ สุราษฎร์ธานี กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง สิงห์บุรี ลพบุรี สระบุรี กำแพงเพชร ตาก แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก เพชรบูรณ์ อุทัยธานี นครสวรรค์ ชัยนาท สุพรรณบุรี กาญจนบุรี สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา และบริเวณจังหวัดสระแก้วนะครับ ก็เป็นพื้นที่คาดการณ์ที่จะมีด้านของปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนเพิ่มขึ้นนะครับ ในเดือนตุลาคม ติดตามอัปเดตพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิดนะครับ ต่อไปจะพาไปเช็คพิกัดและปักหมุดพื้นที่ฝนนะครับ 19 มิถุนายน จะเริ่มจาก 15 นาฬิกา เชียงราย 6 เชียงใหม่ 4.2 พิษณุโลก 8 นครราชสีมา 1 วิเชียรบุรี 6.1 นครสวรรค์ 6.6 พิษณุโลก 8.8 หล่มสัก 2 เลย 6 อุตรดิตถ์ 3.4 พระนครศรีอยุธยา 5 กรุงเทพมหานคร 3.2 ทองผาภูมิ 4.6 สระแก้ว 4.5 สุรินทร์ 3.2 อุบลราชธานี 1 มุกดาหาร 4 สระแก้ว 4.2 หัวหิน 5.8 ประจวบคีรีขันธ์ 2.3 ต่อไปจะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ 19-20 มิถุนายน 2568 พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ส่วนมากบริเวณลำปาง แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ ตาก สุโขทัย พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศา และสูงสุด 31-36 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ส่วนมากเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา และบุรีรัมย์ อุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศา และสูงสุด 30-37 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ส่วนมากอุทัยธานี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม อุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศา และสูงสุด 30-37 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ส่วนมากตกในช่วงบ่ายถึงค่ำ อุณหภูมิต่ำสุด 26-28 องศา และสูงสุด 33-36 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ส่วนมากประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา และสูงสุด 33-35 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ส่วนมากจังหวัดระนอง พังงา ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศา และสูงสุด 32-34 องศา ตั้งแต่ระนองขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร และตั้งแต่พังงาลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ดังนั้นขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ